ดูครับ หลักช้าง สาวขันเงิน โอ้โห อยู่ได้ครับ อยู่ได้ ง่วงนอนหรือเปล่า ง่วงนอนหรือเปล่าจ๊ะ เดินมาหาพ่อแล้ว หลังจากที่พาคุณยายไปหาหมอกลับมาก็รีบมาดูสาวขันเงินเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ก็พบกับควาญหลายอยู่กับช่องพังขันเงินเหมือนเดิมนะครับผม ครับ วันนี้มาดูลูกสาว นี่ ว่าไงจ๊ะคนสวย หืม ไม่ได้ครับ ฮะ ว่าไงจ๊ะ วันนี้ควาญออกมาเลี้ยงนะครับ มาปล่อย ไม่ได้ปล่อยนะครับ แต่ย้ายหลักมา โอ้โห นี่ครับ ดู เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ต้องตอกหลักเนาะ มีหลักก็อยู่ แต่ช้างนี่มันน่าอยู่หรือเปล่านี่ ดูลูกชายทำนี่ครับ โอ้โห แค่นี้ก็อยู่เลย ขันเงิน โอ้โห ดูครับ หลักช้าง สาวขันเงิน โอ้โห อยู่ได้ครับ อยู่ได้ แค่นี้อยู่ได้ แต่ควาญนั่งดูอยู่นะครับ ควาญไม่ได้ไปไหนครับ นั่งดูอยู่ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเสร็จเรียบร้อยแน่นอนเลยครับ ตอนนี้ก็ให้ มาตอกหลัก แล้วก็ควาญก็นั่งเฝ้าดูในร่มนะครับ สาวขันเงินไม่เข้าร่มนะครับ นี่เข้าร่มได้นะครับผม สงสัยจะอิ่มแล้วนะครับ ยืนนิ่งเลย ท้องกลมดิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาวๆ เขาสปาโคลนกันนะครับ นี่ สองสาวเขาสปาโคลนนะครับ โอ้โห งานเข้าแล้วควาญเอ้ย สุดยอดแล้ว งานเข้าแน่นอนเลย สองสาวนี่ สปาโคลนกันแล้วครับ โอ้ เห็นอยู่ไกลๆ เนาะ เดี๋ยวควาญหลายจะเข้าไปดูใกล้ๆ ครับผม ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นักนะครับผม ท่านผู้ชม ก็กลัวติดโคลน <laughs> ดูเล่นโคลน โอ้โห สุดยอดเลย นี่ ความเย็นจะอยู่ที่นี่นะครับ มีโคลนเล่น นี่ครับ มีโคลนให้เล่น โอ้ มีฮอยฮูเอียนอีกต่างหาก ว้าว ฮอยเพิ่นมาจกฮูเอียนบ่เนี่ย น้ำหวานกับน้องโบ คือบ่เหยียบเอียนออกมาให้กินเนี่ย ดูสาวๆ ของเรา เราก็จะกินอย่างนี้นะครับ เล่นไปกินไปนะครับ โอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ อารมณ์ดีมาก ไม่มีเครียดนะครับผม ควาญเขาก็จะปล่อยให้ปล่อยโซ่ยาวๆ นะครับ จะเลี้ยงอย่างนี้ครับ เลี้ยงตามทุ่งนานะครับ นี่ก็มีวัว นี่ฮะ วัวก็มีนะครับ เนี่ย คุณตาก็จูงวัว เลี้ยงวัวอยู่ใกล้ๆ นะครับ ตามทุ่งนา โอ้โห 15 เดือนแล้ว ใกล้จะได้น้องแล้ว 15 เดือนแล้ว อีกไม่กี่เดือนนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเริ่มนับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ว่าที่คุณแม่นะครับ แม่น้ำหวาน ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว รออีกหน่อยไม่นานนะครับผม ถ้า15ก็ เหลืออีก ถ้าเป็นตัวผู้ก็น่าจะ20 18 20ตัวเมียก็24 22 24เนาะ4 เดือน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะอีกกี่เดือนนะครับ กินลูกข้าวนะครับผม กินดีมากๆเลยนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ลูกข้าวนี่
ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือทางกรุงเทพนะคะ ขอนำหลักฐานมาด้วยนะคะ นำหลักฐานมา
โอ้โห
จะได้นำสู่อนามัยหรือโรงพยาบาล
ใกล้ถึงปีใหม่แล้วให้ของขวัญหน่อยนะจ๊ะ
เดินทางมาจากจังหวัดหรือว่า
น้องช้างทั้งหลาย
ใครก็ช่างนะคะ
ให้ของขวัญคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะครับให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยของเรา สากลด้วย ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ สู้ภัย โรคโควิดไปด้วยกัน ให้โควิดหายไป ไวๆไปกับปี63ปี64ขึ้นมาให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้มีความก้าวหน้าเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ยินดีมากๆเลย ดูสาวขันเงินวันนี้ยืนเหงานะฮะ แปลกเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาสาวขันเงินกัน นี่ปล่อยสองสาวเขากินอยู่นี่แหละ เนาะ เดี๋ยวก็มีน้ำอาบนะครับ นี่ก็ ไม่ได้ผูกโซ่นะครับผม นี่ สองสาวนี่ โซ่ติดขาแต่เราไม่ได้ใส่หลักไว้นะครับ จะผูกใส่กันไว้นี่นะครับ ตัวไหนไปไหนก็จะไปเดินด้วยไปด้วยกันนะครับจะใส่ปอกไว้นะครับ ก็ปล่อยให้กินลูกข้าวอยู่ในทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาวขันเงินกันทำไมยืนนิ่งเลย ดูนางไม่กระดิกเลยนะครับสาวขันเงินของเรา ยืนนิ่งเลย ลายลูกอิ่มแล้วเหรอ โอ้ ทำไมยืน นิ่งๆอย่างนั้นน่ะ ไม่ไปกินหญ้า ไม่ไปกินลูกข้าวอ่ะ อิ่มแล้วเหรอ หรือรออะไรล่ะจ๊ะ คนสวย เจ้ารออะไรเหรอ หืม นิ่งมากครับ แปลกจังเลยวันนี้ทำไมนิ่งอย่างนี้ ปกติไม่เคยยืนนิ่งอย่างนี้นะครับ สาวสวยของเรา วันนี้ยืนนิ่งมาก โอ้โห มาแล้ว มาแล้วกระดิกแล้วนะครับ หลังจากนิ่งไปตั้งนาน ง่วงนอนหรือเปล่า ง่วงนอนหรือเปล่าจ๊ะ เดินมาหาพ่อแล้ว หลังจากที่ พาคุณยายไปหาหมอกลับมาก็รีบมาดู สาวขันเงินเลยนะครับ คิดถึงเขามาก นี่สาวขันเงินก็จะคิดถึงเราเหมือนกันนะครับ ดูครับดูนางจะดีใจ ยังไงคุณหญิง ดูจะดีใจมากนะครับ โอ้มองเห็นอ้อยในรถแล้วจะไปกินอ้อยอีกแล้วมั้งครับเนี่ย ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ หลักแค่นี้วันหน้าจะหลักแค่ไหน เราคอยดูคลิปหน้าแล้วกันครับผมส่วนคลิปนี้สาวขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม